สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้มี อีกหนึ่งที่มานำเสนอมาแนะนำดีกว่าครับต้องเรียกว่ามาแนะนำเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยไปหรือว่า กำลังหาที่จะไปหลังโควิดนะครับเอาไว้เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ ศึกษา เหมือนเช่นผมนะครับผมยังไม่เคยไปสถานที่ที่ผมเอามาลงนี่ยังไม่เคยไปทุกที่นะครับ ก็มันก็ใหม่สำหรับผมแต่อาจจะเก่าสำหรับหลายๆท่านนะครับผมต้องยังไงก็ขออภัยด้วย ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็สถานที่ นี้ก็จะเรียกว่า ReverHillCamping ก็อยู่ที่ อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับ ก็ อยู่ในส่วนบริเวณของ อ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับผม ก็ แถวๆนั้นก็จะมีที่โด่งดังมาก่อนแล้วก็คือ บ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดาครับ ที่เขาจะเรียกกันว่า ปางอุ๋งระยองกัน นะครับผมReverHill เขาก็ จริงๆสวนคุณดาผมก็เคยไปมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ ไปกางเต็นท์ ก็เลยไม่ได้ทำมาแนะนำทุกหลายๆท่านเพราะว่า ผมไปมาแล้วไอ้นี่พอดีไอ้ ReverHill เนี่ย ผมยังไม่เคยไป แต่พอ search เข้าไปในตรงนี้เขาจะมีปักหมุดอยู่ก็เลยน่าสนใจดีก็เลย คลิกเข้าไปดู ก็มีเพจครับผม มีเพจเขา ก็เลยเข้าไปติดตามก็เลยเอามานำเสนอ ทุกท่าน อาจจะยังไม่รู้ครับผมท่านที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยครับ เนี่ยครับผม ก็มีกิจกรรมเนาะเรื่องอย่างพายเรืออะไรเงี้ยครับ กิจกรรมสถานที่ก็ ค่อนข้างสวยงามครับ เป็น จากมุมสูงเดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมเปิดไปเห็นมุมสูงอยู่ครับ ภาพมุมสูงเนาะนี่ครับผม จากภาพมุมสูง เขาจะเป็น แหลมออกไปที่กลางน้ำโอ้โหก็ดูสวยงามดีครับ เนาะ แต่ดูจากทางเข้า น่าจะเป็นทางดินเนาะครับผมเนาะแต่ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็คงไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไร นะครับทางเข้า จากภาพรวม รู้สึกว่าจะมี ภาพหมอก เนี่ยครับ หมอกลงดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีทุกฤดูหรือเปล่า ผมว่าไอ้หมอกเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นพวกฤดูฝนนะครับผม อย่างไปฝนต้นหนาวอะไรเงี้ยครับ อย่างอากาศเย็นหน้าหนาวนี่ก็ อาจจะมีเห็นบ้างเนาะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะ เหมือนหน้าฝน ก็โดยรวมก็โอเคครับผม ยังไงก็ศึกษาเส้นทางกัน จากหน้าเพจได้เลยครับ จากหน้าเพจของ ReverHill ได้เลยนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากไว้อีกหนึ่งที่ ผมก็จะปักหมุดไว้ หลังโควิดเจอกันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมจนจบ ยังไงก็ฝากกด ติดตามเพจไม่ใช่เพจสิครับ พูดผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> channel ช่างเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ